สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะ วันนี้มีรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้ดูอีกแล้วกับเป็นเก๋ง Toyota Vios นะคะโฉม Minor Change ใครอยากได้อยู่นะคะ ตามหาอยู่เห็นคลิปนี้แล้ว อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ หยุดดูก่อนนะว่าตรงนี้น่าสนใจยังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะคันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 ตัว J นะคะ เป็นของ Vios นะคะ หรือว่า Toyota Vios นั่นเองนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันรถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ ใครสนใจอยากติดต่อเข้ามานะคะ อยากซื้อรถแบบฟรีดาวน์ห้ามพลาดเลยนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่นะคะ 379,000 บาทนะคะ บอกไว้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ที่ต้นคลิปจะจ๋าพูดผิดนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ ลูกค้าใครที่เห็นอยู่ชื่นชอบนะคะ ห้ามพลาดเลยกดติดตามไว้เลยนะคะ สภาพรถสวยเดิมทั้งคันนะคะ เพราะว่าไม่เคยผ่านการชนเลยนะคะขับขี่สะดวกสบายแล้วก็ในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Toyota Vios ทำไมต้องเป็น Toyota Vios นะคะ ลูกค้าก็คือหนึ่งเลย ค่า maintenance ค่าบำรุงรักษาถูกนะคะ ค่าบำรุงรักษาถูกไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ แล้วก็เรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะ คุ้มค่าแน่นอน แล้วก็เวลาวิ่งไปต่างจังหวัดนะคะ รถคันนี้ก็ไม่ต้องพักนะคะ ไม่ต้องหยุดพักเลยก็คือวิ่งยาวไปได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ สภาพสวยใหม่เดิม กระจังด้านหน้านะคะ ของเดิมทั้งหมดจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตรงส่วนของ Toyota นะคะ ด้านหน้าจะคล้ายๆตัว T นะคะ ภายนอกสวยใหม่ทั้งหมดสีเดิมทั้งคันค่ะ ลูกค้ารถไม่เคยผ่านการชนมานะ อันนี้ย้ำก่อน เจ้าของเดิมใช้มือเดียว มีที่มาที่ไปตรวจสอบได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเข็มไมล์นะคะ ก็เป็นเข็มไมล์แท้ แล้วก็การตรวจสภาพก็เดิมๆนะคะ นี่ อย่าง สภาพสวยใหม่ และยางปี 2020 เลยนะคะ แม็กอัลลอยจากโรงงานตัวนี้มีรอยขูดสามารถขัดให้ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล ส่วนสีนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ ในราคา 379,000 บาท แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะคะ ของตัวรถคันนี้ ลูกค้าก็สามารถตรวจสอบประวัติการซ่อมประวัติการซ่อมศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเราเป็นรถเกรด A นะคะ สภาพรถเพิ่งมานะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะได้ในส่วนของไฟนะคะ ไฟ สวยๆเลยไฟท้ายแบบ LED มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อย ทะเบียนนี้ 7กไก่ยหญิง 7713 ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ลูกค้านะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆ รถคันนี้น่าใช้งานมากนะคะ สภาพสวยเดิม นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะพยายามรีวิวให้ดูทุกคันทุกคันนะคะสำหรับรถคันไหนที่ยังไม่ติดจองนะ อันนี้คือสภาพภายนอก โครงสร้างเดิมทั้งหมดค่ะ รถคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมด ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำเนาะ เรามาดูกันต่อภายในนะคะ ของตัวนี้เป็นของตัว J นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นของตัว J นะคะ แล้วก็ในส่วนของ แผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่มเซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกกระจกนะคะ แผงประตูสภาพเดิมสวยใหม่นะคะ สภาพพร้อมใช้งานทั้งหมดเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยสีดำตัวนี้ยังไม่ได้มัลติฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าเป็นตัว J เนาะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะได้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ก็คือ2ใบนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลนะคะ คอนโซลด้านหน้า นี่ก็สภาพสวยๆเดิมๆน่าใช้งาน แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ เบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้า จากโรงงานนะคะ เบาะผ้าเดิมๆนะคะ สวยนะคะ ใหม่สภาพเบาะจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทำการแก้ไขเปลี่ยนเบาะมาแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าอันนี้คือสภาพภายในนะคะ ของรถราคา 379,000 บาท นะคะ ใครอยากได้ใครสนใจห้ามพลาดเลย แล้วก็ในส่วนของนะคะ ประตูด้านหลัง นี่ นะคะ สภาพสวยมากเลย มีกระเป๋าที่เก็บสัมภาระให้นะคะ ตัวนี้สภาพสวยใหม่เดิมทั้งคัน นะคะ อันนี้คือสภาพเบาะด้านหลังก็คือไม่ช้ำ สภาพพร้อมใช้งานมาก ลูกค้าคนไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลย ราคา 379,000 บาท ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระ อาชีพพนักงาน อาชีพข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ขับวิน ขับแก๊ป ซื้อได้หมดนะคะ เกษตรกรซื้อได้ นะ แล้วก็ดูในส่วนของ ด้านหลังนะคะสำหรับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าตรงนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็รอปรับสภาพอีกหน่อยนึงนะคะ วันรับรถนะคะ มีล้ออะไหล่ให้ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ มีให้ทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็พร้อมใช้งานไปนะคะ น็อตฝากระโปรงท้ายนะคะเดิมๆ ไม่มีการขัน ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีมาค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะ อยากให้จ๊ะจ๋ารีวิวดูตรงไหนนะคะ แบบว่า ชัดเจน อยากให้ดูจุดไหนเป็นพิเศษ ก็ทักน้องจ๊ะจ๋าเข้ามานะคะ หรือ LINE แอดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าเครื่องยนต์คันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ ไปดูกันเลย มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำมานะคะ อันนี้คือสภาพเครื่องยนต์เดิมนะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ เอาประวัติสำเนาไปเช็คได้เลยจ๊ะจ๋ายินดีนะคะ ให้คำแนะนำและการันตีให้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของ รอยเม็ดอาร์ตทุกเม็ดนะคะ ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยแต้มสีค่ะ ฝาน็อตกระโปรงไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็เปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวันเลยสำหรับลูกค้าคนไหนต้องการและชื่นชอบรถที่บริษัทเพชรยนต์และติดตามมานานนะคะ วันนี้ก็มีรีวิวมาให้ดูแล้วสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชื่นชอบแล้วกำลังมีแผนจะซื้อรถ1คันนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ รถของเราเยอะจริงๆนะคะ นี่ไม่ได้หลอกไม่ได้โกหกนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ